Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดยลอรีเอะแบบกางเกง รุ่น Ultra Slim กระดาษอเนกประสงค์ Maxmo Toyota Corolla Cross ผลิตภัณฑ์ซักผ้าเอเซนต์ชนิดน้ำและชนิดผง
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไร
เต้นให้ซ้อมให้เต้น
อะไรอ่ะ
ให้เต้นให้เต้น
ไหนบอกว่าพามาเที่ยวบาร์โฮส
กลับมาแล้วนะครับความสนุกสนานของ Hollywood Game Night Thailand ของเรานะครับเกมโชว์อันนี้มาแข่งขันเพื่อคนทางบ้านสองท่านนี้เพื่อเงินรางวัล 100,000 บาท อยากให้เอาไปจังเลยวันนี้ต้องมีหนึ่งคนที่ต้องพยายามคว้าไปให้ได้นะครับผมคนเหล่านี้แข่งขันกันมาเนี่ยเต็มที่มากๆวันนี้คนนี้ทางนี้ก็เหนื่อยประจบสอพอกันไปไอ้ฝั่งนี้ก็ฝ้าขึ้นฝ้าขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีการยอมกันครับ
ครับผม ครับผม
พี่ลี่ฮะ
ครับ
อันนี้แบบที่เขาเรียกว่าปะการังฟอกขาวอะฮะ
พรมค่ะพรมพรม
ดำน้ำตลอดเวลา
เราไม่ได้อยู่ในกระจกค่ะเราไม่ได้อยู่ในตู้กระจก
ไม่ได้อยู่ในกระจกนะครับตอนนี้คุณฟุกกี้นำอยู่27 ต่อ 23ครับนะฮะแล้วสองคนนี้ยังเงียบสนิทอยู่เพราะอะไรเพราะงงว่าคุณเป็นอย่างนี้กันจริงๆเหรอ
รู้ฮะจะจบรายการยังไม่เข้าใจกันอีกเหรอฮะคุณ
ยังไม่เข้าใจใช่ครับเขาเป็นแบบนี้จริงๆเขาทำเพื่อคุณเลยแต่เกมต่อไปนี้ใช้ความจำคุณดูครับคนเหล่านี้ สมองเขาดีมากๆตอบมาเป็นตับ วิธีการเล่นบีบฝั่งที่มีคะแนนสูงก่อนนะคะหัวหน้าทีมจะอยู่ตรงนู้น
ครับ
แล้วก็จะมีคำขึ้นที่จอคุณก็ใบ้ให้คนที่หนึ่งนะฮะมันจะอยู่ในหมวดหมู่ของพยัญชนะสมมุติว่าเป็นกอไก่เอกเอกเอกไก่ กอไก่อันต่อไปใบ้คนที่สองคำที่ขึ้นมาคนที่สองพอบอกว่ากรง คุณต้องย้ำคำแรกด้วยไก่กรงอ่ะคนที่สามใบ้อีกคำหนึ่ง
โอ้โห
คนปกติได้ 14-15 รอบนะฮะวนอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้ดูปราดเล่น
เดี๋ยวนะ
ผมบอกให้เลย
คนปกติ 14-15 รอบ
ปกติเท่าไหร่นะครับ
14-15 รอบได้กัน100 กว่าคำ
ครับผมโอ้ยวนนอกรอบเลยเนาะ
ครับ เอางี้ดีกว่ารายการ
ครับผม
คนบ้าหรือเปล่าคะ
มีเวลาเยอะหรือเปล่าล่ะ
จะวนให้ดู
เดี๋ยววนให้ดู
เฮ้ย อย่าเอาเวลาเยอะเลยเปลืองสมองหรือเปล่า ขอเล่นแค่5 วิได้ไหมคะแล้วตัดเลย
ได้ เดี๋ยวจัดให้คุณดูฝั่งนี้เขาเล่นก่อน
อุ้ยฝั่งนี้ด้วย
ฝั่งนี้คะแนนน
ฝั่งนี้ก่อนเลยเหรอ
อ่ะครับผม
ำได้เล่นก่อนเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเข้าประจำที่เลยครับใครอยากอยู่ตรงไหนเชิญเลือกกันเลยไปหัวหน้าทีมอยู่ตรงนู้น
สบาย
พวกคุณจะได้หมวดหมู่พยัญชนะงองูครับทุกอย่างเป็นงองูหมดเลย
งองู
งองูนะ
ขึ้นต้นด้วยงองูครับพร้อม
จะไปไงวะเนี่ย
เพราะไม่ต้องมีน็อกแล้วก็ต้องโง่หน่อยน็อกแล้วก็ต้อง
เริ่มครับไปงองู
ชิ
งอน
พูดได้พูดได้นี่คนที่พูดได้
เธอพูดได้นะ
เวลาเขาโกรธกันน่ะเวลาโกรธผู้หญิง
เงี้ยว
เวลาจะขอแฟนคืนดีทำอะไรคะ
แฟน
งองอ
อ๋อถูกต้องอ่ะคำต่อไป
งองแงง
เด็กเวลาแบบ
ร้องไห้
ร้องไห้ร้องไห้
งอแง
เออ
งองอแง
เร็ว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 กว่านี้
โอ้ยคำเมื่อกี้เลยที่อาตุ๋ยพูด
โง่
ใช่
ว่าด่าตัวเอง
งองอแงโง่
ต่อวนกลับไปนู่น พูดได้
แบบว่าเป็นกีฬาเออใช่ใช่ใช่
งัดข้อ งองอแงโง่งัดข้อ
ต่อเลย
ผลไม้ค่ะมีขน
งอ
ใช่
งองอแงงัดข้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่
งองอแงโง่งัดข้องอ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
งงงงงองอแงโง่งัดข้ององงใช่ปะวะ
ใช่
เออ
หู ตื่นนอนตื่นนอน
งวเงีย
เออ
งองอแงโง่งัดข้อเงาะงองงวเงีย เป็นไง
ต่อ
เสียบ
โอ้ยเป็นสัตว์เป็นสัตว์แล้วมันขึ้นเป็นผื่นเป็นผื่นขึ้นเออ
งูสวัสด
งูสวัสด์
ใช่ค่ะ
งองอแง
ไม่ฉลาดไม่ฉลาด
ไม่ฉลาดไม่ฉลาด
โง่ งัดข้อของกูอะไรอะงองอของมึงอะไร
ผลไม้ผลไม้ผลไม้
อะไรอะ
ตื่นนอนตื่นนอน
เอางัวเงีย
ตื่นนอนตื่นนอนอ่ะตื่นนอนมัน
งัวเงีย
ไม่ใช่ไม่ใช่งวเงีย
ไม่ใช่หรอ
มันมี
อ๋อเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึง
เอ้า
มา
เอาใหม่
ใหม่
งอใหม่งอ
งองอแง
แง
โง่งัดข้องอ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
ไม่ค่อย
ง
งง
เออ
งงง
ตื่นนอนตื่นนะ
งัวเงียเมื่อกี้อะไร
ผื่นเป็นผื่นขึ้น
อ๋องูสวัสด
งูสวัสด์
งู
อ้าวเอาต่อไปเนี่ยอะไร
โอ้มึงถามใคร
ไม่ตรงไม่ตรง
งอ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 แงโง่งัด
เออ
หมดเวลา
โอ้ย
ยากอ่ะ
ยาก เออ
เอาแล้วยากไหมยากไหม
ยากเพราะว่ามันมี
ยาก
งอแงงวงเงียงอ
พอมาเป็นงองูหมดเลยไง
ถูก
แล้วก็ข้ามงงไปเฉยเลย
เออ
งองอแงโง่งัดข้อเงาะงงงวงเงียงูสวัสด์นะฮะ
อีกคำหนึ่งยังไม่ได้เล่น
แต่ว่างอไม่ได้
งอไม่ทัน
นะฮะงอไม่ได้คุณก็ได้ไปทั้งหมด8คำคูณ2เท่ากับ16บวกเก่า27 43คะแนน
โอเค
8คำนี้ถือว่าโอเคเลย เอาละฝั่งนี้บ้างแล้ว เราจะใบ้กันแล้วนะฮะคุณเห็นวิธีการเล่นแล้วเอากี่คำนู่นเขาได้8กี่คำ
15เป็นไงพี่
15เป็นไง ดู15คำ
อ่าฮะ
มึงจะพูดกดดันทำไมเนี่ย
อ่ะ หยอกเล่นเล่น
แม่พี่ว่าผ่าน 3ให้ได้ก่อนดีกว่า
ดูกันครับว่าจะเป็นยังไงเข้า ประจำที่ครับเชิญ เลือกกันเลยจะเอายังไง
เอามา
พวกคุณคือคำที่ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะวอแหวน วอแหวนครับมีอะไรบ้างแม็กพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว เริ่มครับ
วัว
วัว
พูดได้นะ
กษัตริย์อยู่ที่ไหน
ฮะ
กษัตริย์อยู่ที่ไหน
กษัตริย์อยู่ที่ไหน
วอแหวน
วัง
วัง
วัววัง
แอปสั่งอาหารแอปสั่งอาหาร
แอปสั่งอาหาร แอปสั่งอาหาร
สีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินอะไรวะไม่เคยสั่งอะ LINE MAN LINE MAN
คุกอะไร
ฮุก
นักมวยนักมวย
นักมวยฮุกวอแหวน
นักมวยเข้าไปคุก
ฮุกซ้ายฮุกซ้าย
ไม่ใช่คลุก
วงแหวน ฮุกวงแหวน
คลุก
เขาเรียกว่าอะไรนักมวย
ฮุกอะไร
วงใน
วงใน
วัววังวงใน
เอาต่อ
เอาแล้วผ่านสามแล้ว
ชัก
ว้าววัววางวงในว้าว
ว้าวโอเค
ฉีด
วัคซีน วัววางวงในว่าวัคซีน
ไหว้พระไปที่ไหน
ไหว้พระไปวัดวัววางวงในว่าววัคซีนวัด
เอาแล้ว
กีฬาส่งไม้ต่อ
ส่งไหมแต่วิ่ง วิ่งเปรี้ยววิ่งผลัด
วิ่งผลัดครับ
วิ่งผลัด
วัววังวงในเฮ้ยอะไรวะว้าวว้าววัคซีน วัดแล้วก็ชั้นนี่มันคืออะไรวะวิ่งผลัด
ได้อยู่ได้อยู่
แฮร์รี่พอตเตอร์แฮร์รี่พอตเตอร์เสก
เวทมนต์
วัว
บัววัง
เช็ค
วงใน
วงใน
ว่าว
ซีน
วัคซีนวัด วิ่งผลัด เวทมนต์
เร็วเร็วเร็ว
ฟัง ในรถฟังในรถ
ฟังในรถ
พวกพี่อ่ะฟังในรถ
วิทยุ วัว วังวงในว่าววัคซีนแล้วก็ชั้นวัคซีนแล้วชั้นอะไรนะชั้นวัดวัดวิ่งผ่านเวทมนต์แล้วก็วิทยุ
เร็วเร็วเร็ว
ต่อ
ว่ายน้ำ อุ้ย วัว
อันนี้
วัง
หมดเวลา
วงในยากใช่ไหม
วงในกับวัดท่าเดียวกันเลย
ชอบมากเลยอากาศอ่ะ
นี่ คุณ อ้าวพร้อมช่วยวัววังวงใน วัด มา
ท่าเดียวหมดเลย
ท่าเดียววงใน
สุดยอดท่าเดียวไปได้ฮะ
ทำไม
แล้วเมื่อกี้นะ
มัน
วัว วัง
วังวงใน
วงใน ว้าว วัด
ว่ายน้ำใน
แล้วพี่เป้วัคซีนวัคซีน แล้วได้ด้วยอ่ะ
แปลว่าท่าไม่ได้ช่วยเลยอ้าวเขาได้8แต่คุณได้9
โอ้ยคำเดียว
9คูณ2เท่ากับ18บวกกับ23นะครับตอนนี้ตามมาติดๆเลย41ต่อ43
โอเค
เพราะฉะนั้นเกมต่อไปเกมสุดท้ายเนี่ยมันข้อละ5คะแนน ชนะกันแค่ข้อเดียวเท่านั้น เราก็เลยไม่เลือกเกม อีเมโลดี้มาเกี่ยวกับเพลงเพราะพวกคุณอาจจะถนัดมากนะฮะเพราะฉะนั้นเราเอาเกมสุดท้ายเป็นใบหัวต่อท้าย
อ๋อสนุกสนุก
ใบกันเอาให้เต็มที่เลยเดี๋ยวกลับมาดูสักครู่เดียว
ครับส่วนเกมตอบมาเป็นตับนะครับก็เกมนี้ราบรื่นมากคือพี่ๆทุกคนเนี่ยช่วยกันได้อย่างดีแต่ว่าสุดท้าย <laughs> พี่ๆเขาก็จะได้ไม่ได้ก็พี่ก็ทำท่าเดียวกันตลอดเลยจะวัดจะวังจะอะไรพี่ก็สามเหลี่ยมเหมือนกันหมดเลยก็เลยทำให้มีงงๆนิดนึงตอนท้ายแต่ก็สนุกดีครับก็เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อเกมหน้าครับ